รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับบริษัท เอ็น ที อาร์ Media and Consultant จำกัด เสนอรายการ กฎหมายสบายสไตล์ธนา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกฎหมายสบายสไตล์ธนานั่นเองค่ะ รายการที่ทำให้คุณเข้าใจเรื่องราวของกฎหมายได้ง่ายๆ ในแบบฉบับของอาจารย์ธนานะคะ แล้วก็วันนี้เจอเจอกับแป้งเป็นประจำแบบนี้ค่ะ ไม่รู้นะคะว่าวันนี้อาจารย์ธนาของเราเนี่ยจะมาพูดคุยกับเรื่องราวของอะไร ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะรู้แล้วก็อย่าพลาดเด็ดขาดนะคะ อาจารย์ธนามารอแป้งอยู่ทางด้านนู้นแล้ว ไปพบพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โหเนี่ยอาจารย์ก็พาแป้งมาบรรยากาศสวนสวยงามมากเลยนะคะร่มรื่น
<laughs> ครับ ก็
ค่ะ
วันนี้เป็นตอนเช้าเราก็อยากเห็นคนสวยมานั่งตรงใต้ร่มเงาไม้
อื ม ค่ะอืมนี่อาจารย์ปากหวานมากคุณผู้ชมค่ะอาจารย์ขาว่าแต่อาจารย์จะคุยกับแป้งเรื่องอะไรดีคะวันนี้
<laughs> ขณะนี้นะครับเขาเรียกว่ารักข้ามแดนมีเยอะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะ
อุ๊ยสมัยนี้เยอะมากค่ะอาจารย์
อืมใช่ไหมก็คือสามารถที่จะเดินทางไปมาหาสู่กันในโลกนี้ง่ายแล้วคนก็เริ่มจะติดต่อกันระหว่างนะครับต่างเผ่าต่างชาติ
อืม
วันนี้เราก็จะพูดในเรื่องของนะฮะการเข้ามาประเทศไทยเนี่ยเข้ามาอย่างไงบ้างในฐานะนักท่องเที่ยว
ค่ะ
นะฮะในฐานะเข้ามาทำงาน เพราะว่าทุกอย่างนะฮะรอบตัวเรามีกฎหมายหมดนะฮะมีบทบัญญัติของกฎหมายใดเนี่ยที่กำหนดนะคนต่างด้าวที่ไม่มีสัญชาติไทยเนี่ยเข้ามาในทำงานประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมายอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเขยฝรั่ง <laughs>
ค่ะ โอ้ คุณผู้ชมคะใครที่มีแรงงานต่างด้าวนะคะช่วยขายของช่วยทำงานบ้านหรือว่ามีเขยฝรั่งหรือว่าสามีฝรั่งแล้วก็อย่าพลาดเด็ดขาดช่วงหน้าเดี๋ยวอาจารย์จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มคนเหล่านี้บ้างตอนนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
กฎหมายสบายสไตล์ธนา กฎหมายสบายสไตล์ธนา ช่วง กฎหมายน่ารู้กับธนาเบญจาธิกุล สนับสนุนโดย พี ที ที Blue Card บัตรสะสมคะแนนใช้แทนเงินสดจากปตท.การเคหะแห่งชาติพัฒนาคุณภาพการอยู่อาศัยพัฒนาสังคมไทยยั่งยืน
กลับมาเจอกับแป้งและอาจารย์ธนากันต่อในช่วงกฎหมายน่ารู้กับธนาเบญจาธิกุลค่ะอาจารย์ถามเมื่อกี้เกริ่นเรื่องราวของคนต่างด้าวคนต่างชาติเขยฝรั่งเยอะแยะมากมายนะอาจารย์คะ
ครับ <laughs> ครับ
อันดับแรกเลยแป้งต้องขอถามก่อนค่ะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติกับคนต่างด้าวเนี่ยความจริงคือมันเหมือนกันไหมคะอาจารย์
จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดเป็นภาษาพูดใช่ไหมเราก็
อืม
นักท่องเที่ยว
ค่ะ
นะเราเห็นคนเข้ามาในประเทศไทยเราก็มองว่าเออนี่นักท่องเที่ยวแต่จริงๆเขาเป็นคนต่างชาติ
อืม
นะฮะเขาเป็นคนต่างชาติก็คือเขาไม่ใช่คนสัญชาติไทย
ใช่ค่ะ อืม
หรือเขาเป็นคนต่างด้าวนะก็คือเขาไม่ใช่คนสัญชาติไทย
อืม
กฎหมายในเรื่องนี้นะครับถ้าเราจะวางหลักก็มีกฎหมายอะไรบ้างนะก็จะมีพรบคนเข้าเมือง
ค่ะ
นะก็คือเป็นกฎหมายเป็นพระราชบัญญัติพรบคนเข้าเมืองเป็นพรบการทำงานของคนต่างด้าวนะฮะเป็นพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว
ค่ะ อืม
พรบสัญชาตินะฮะและประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์โอ้โหเห็นไหมมันเกี่ยวข้องเป็นเกลียวกันไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นนะคำว่าคนต่างด้าวที่กฎหมายนะฮะให้คำจำกัดความก็คือคนที่ไม่มีสัญชาติไทย
อ
อืมื
ม
คนที่เกิดในประเทศไทย
ค่ะ
ในแผ่นดินไทยนี้ที่นะฮะเป็นคนไทยเนี่ยก็จะได้สัญชาติไทยหรือคนต่างด้าวหรือคนต่างชาตินักท่องเที่ยวที่เข้ามาโดยถูกต้องตามกฎหมายอะไรต่างๆนานาถ้าเกิดในประเทศไทยเนี่ยนะฮะเขาก็มีสิทธิ์ได้สัญชาติไทยเหมือนกันนะนะเขาเรียกว่าได้โดยหลักดินแดนหรือนะฮะโดยสายโลหิตนะฮะก็คืออย่างเช่นนะคุณแป้งเนี่ยพ่อแม่เป็นคนไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะเกิดมาก็ได้ได้คนไทย
ยังไงก็ไทยอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่คุณแป้งจะไปเกิดประเทศไหนในโลกนี้คุณแป้งก็ต้องได้สัญชาติไทยเพราะ
ค่ะ อืม
ถือว่าบิดามารดาของคุณแป้งอ่ะเป็นคนที่มีสัญชาติไทยอันนี้เนี่ยเนี่ยคือคนสัญชาติไทยเพราะฉะนั้นคนต่างด้าวนะครับที่เข้ามาประเทศไทยหรือคนต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยเขาต้องมีเกณฑ์ไงก็คืออย่างเช่นบางประเทศเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยจะต้องทำวีซ่าอ่าก็คือคำว่าวีซ่าก็คือว่าเป็นใบอนุญาตให้เข้าให้ข้ามแดนมาประเทศ
ค่ะ อืม
หลักเกณฑ์ตามพรบคนเข้าเมืองก็คือหนึ่งนะฮะจะต้องมีหนังสือเดินทาง
หนังสือเดินทางพาสปอร์ตนั่นเองใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องหรืออาจจะไม่ใช่หนังสือเดินทางแต่เป็นหนังสือที่นะครับได้รับอนุญาตนะครับของรัฐรัฐนั้นนะครับเป็นหนังสือที่ใช้แทนหนังสือเดินทางถ้าเกิดว่านะฮะต้องทำวีซ่าก็ต้องมีวีซ่าก็คือมีใบอนุญาตนะครับให้เข้าภายในประเทศไทยซะก่อนก็คือเขาจะแปะไว้ในหนังสือเดินทางสองเข้ามาแล้วก็ต้องสามารถดำรงชีพอยู่ได้ก็คือมีเงินเพียงพอนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะไม่ใช่โอ้โห
ไม่ใช่มาตัวเปล่าเลยนะคะอาจารย์
มาตัวเปล่าว่าสงสัยแล้วโอ้โหเพราะฉะนั้นเวลาเราไปขอวีซ่าประเทศต่างๆเขามักจะขอ
ค่ะ ค่ะ
statement ก็คือ book bank ก็คือสมุดเงินฝากว่ามีเงินหมุนเวียนไหมอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ดูว่ามี อ่า มีว่าจะไปแล้วจะไปทำอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะ
อ่าก็สามารถมีเงินหมุนเวียนที่จะไปเที่ยวประเทศอื่นได้ไหมมีค่าเครื่องบินไหมมีอะไรไหมและต้องไม่เป็นคนวิกลจริต
ค่ะ อืม
นะคุณแป้งวิกลจริตหรือเปล่า
ไม่เป็นค่ะอาจารย์ปกติค่ะ <chuckles>
<laughs> คือคนวิกลจริตก็คือคนที่แบบเหมือนบ้านเราเขาเรียกคนบ้าๆบอๆนะฮะหรือเป็นคนที่มีโรคติดต่อ
อืม ค่ะ
โรคติดต่อแล้วเห็นไหมเวลาเราไปบางประเทศเขามีกล้องจับเลยช่วงนั้นก็มีเขาเรียกว่า ไข้หวัดนกหรืออะไรเงี้ยอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นโรคติดต่อหรือคนที่แบบว่าสังคมรังเกียจนะ
อ๋อไข้หวัดนกค่ะ ค่ะ อืม
นะเห็นว่าสังคมนี่รังเกียจเข้ามาแล้วเป็นภัยต่อชาติอาจจะมีประวัติในเรื่องของการลักเล็กขโมยน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
นะฮะหรือเข้ามาเพื่อค้าประเวณีอืมเพราะฉะนั้นการที่เข้ามาในประเทศไทยของคนต่างด้าวก็จะมีเกณฑ์อย่างนี้แล้วเข้ามาเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
สองลักษณะก็คือเข้ามาแรกก็คือเข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยว
ค่ะ นักท่องเที่ยว
เขาบอกว่าเขาก็จะอนุญาตให้เข้าเนี่ยประมาณเก้าสิบวันหรือสามเดือน
เก้าสิบวันโอ้ สามเดือนก็นานมากนะคะอาจารย์
ก็นานแล้วเที่ยววันนี้เที่ยวทั่วประเทศไทยแล้ว
ทั่วแล้วค่ะ
เกิน
ถ้าอยู่เกินนี้ถือว่าผิดกฎหมายเลยไหมคะอาจารย์
ผิดกฎหมายก็มีโทษปรับมีโทษจำคุกทีนี้เข้ามาในทำงานน่ะ
ค่ะ
นะฮะก็ได้แต่ละครั้งก็ไม่เกินหนึ่งปีทีนี้เข้ามาทำงานแล้วเนี่ยคุณแป้งก็ก็ไม่ใช่ทำงานได้ทุกประเภทอีกประเภทว่าเขาสงวนนะ
อ้าว ค่ะ
คำว่าสงวนอาชีพไว้คนไทยอย่างเช่นนะฮะงานฝีมือเข้ามาตัดผม
อืม
ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะอาจารย์
ทำเครื่องเขินทำเขินหน่อยสิครับ
ทำเขิน อืม อายจัง คนละเขินค่ะอาจารย์ อันนั้นเครื่องเขินนี่เครื่องเงินใช่ไหมคะ
<laughs> อ๋อเหรอครับแหมผมนึกว่าทำเครื่องเขินนะทำอายอย่างนี้ไม่ใช่นะครับก็คือทำเครื่องเขินทำนาก็ไม่ได้นะทำสวนก็ไม่ได้นะงานกสิกรรมเนี่ย
อา ค่ะ คนละอันค่ะอาจารย์ อืม ทำปลูกไม่ได้เลยเหรอคะ
อืม
เคยเห็นนะคะอาจารย์ อย่างที่เป็น
อ่า
เป็นเจ้าของสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้เหรอคะอาจารย์
จริงๆแล้วมันไม่ได้อะฮะแต่ว่าแอบแอบแอบทำมั้งนะครับ
อ๋อ ค่ะอาจารย์คะ สมมุตินักท่องเที่ยวบางคนนะคะมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยติดใจค่ะ
อืม
มีภรรยาเป็นคนไทยแล้วก็อยาก
ติดใจ อ๋อติดใจคนไทยนะฮะไม่ใช่ติดใจประเทศไทยติดใจอาหารไทยนะฮะ
ติดใจคนไทย ค่ะ อัน อันนั้นส่วนน้อยค่ะ
ติด แหล่งท่องเที่ยว
ประเด็นหลักเนี่ยติดใจผู้หญิงไทยนะ
อ่าแต่เขาแสดงว่าผู้หญิงไทยสวยสิ
โอ้ สวยสิคะอาจารย์
นี่เอาอกเอาใจเก่งนะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะอืม แน่นอนค่ะ
อ่าจะระวังนะอย่าไปแถวอะไรนะตรอกข้าวสาร
<laughs> แถวไหนคะ ทำไมคะ
เดี๋ยวฝรั่งจะจีบ
<laughs> บางคนเนี่ยอยากจะมาอยู่เมืองไทยถาวรค่ะอาจารย์ แล้วก็อยากจะมาทำอาชีพแบบอยู่เมืองไทยตลอดชีวิตเลยอย่างเงี้ย
อืม
สามารถทำได้ไหมคะ
ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะนะตั้งใจนะฮะจะมาอยู่ตลอดชีพตลอดชีวิตเนี่ยนะก็คงเป็นไปตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดเดี๋ยวเรามาพูดพูดกันเนาะมันจะได้นะฮะครอบคลุมทั้งหมดทั้งปวงนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ ใครที่มีเขยฝรั่งหรือว่ากำลังจะมีฝรั่งตาน้ำข้าวเนี่ยย้ายมาอยู่ที่บ้าน อยากจะมาทำงานมาขายของหรือว่ามาเปิดธุรกิจเนี่ย อย่าพลาดเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์จะมาเล่าให้ฟังว่าสามารถทำได้หรือไม่อย่างไรค่ะ
กฎหมายสบายสไตล์ธนา